เก่าแก่แห่งหนึ่งในสหรัฐอเมริกา บรรยากาศก็ดูวังเวงตามแบบที่มันเป็นอยู่ทุกวัน มีเพียงสิ่งเดียวที่แปลกไปกว่าทุกที ก็คือวันนี้มียูทูบเบอร์มาล่าท้าผีที่นี่ ช่อง Urbex Hill ได้ถ่ายวิดีโอติดพลังงานบางอย่างเอาไว้ได้ โดยมันโผล่หน้าออกมาจากความมืด ดูดูไปแล้ว หน้าของมันก็คล้ายกับคนอยู่เหมือนกัน แต่ก็คงจะไม่ใช่ เพราะใบหน้ามันขาวโพลนไปหมด ก่อนที่มันจะค่อยๆเลือนหายไป สร้างความแปลกใจให้กับพวกเขาเป็นอย่างมาก และนี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้พวกเขาเชื่อว่าที่นี่มีผี